ในแต่ละท้องถิ่นทั่วทุกมุมโลกมักมีเรื่องราวของความเชื่อหรือตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา หลายพื้นที่มีสัตว์ประหลาดเฉพาะของตัวเองที่อาจจะมีชาวบ้านเคยพบเห็นตัวเป็นๆของสัตว์ปริศนาลึกลับกันอยู่บ้าง จนเกิดความพยายามศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โดยเรียกศาสตร์แขนงนี้ว่าวิทยาสัตว์ลึกลับ หรือ Cryptozoology ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันในทางวิทยาศาสตร์ รวมทั้งเหล่าสัตว์ประหลาดลึกลับทั้งหลาย เพื่อจุดมุ่งหมายที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในนิทานพื้นบ้าน ตำนาน และเรื่องเล่าต่างๆ ซึ่งครั้งนี้เราจะพาไปดูเหล่าสัตว์ประหลาดในตำนานอันโด่งดังที่ถูกเปิดเผยความจริงเบื้องหลังออกมา โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร และมีสัตว์ตัวใดบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ 1. สัตว์ประหลาดล็อกเนส สัตว์ประหลาดในตำนานที่รู้จักกันในชื่อเนสซี หรือสัตว์ประหลาดในนิทานพื้นบ้านของสกอตแลนด์ มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์คอยาวอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนส บริเวณที่ราบสูงสกอตแลนด์ โดยบันทึกแรกที่เขียนเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับนี้ปรากฏขึ้นตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ 6 แต่ความคลั่งไคล้เนสซี่กลับเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 1933 หลังจากที่การสร้างถนนเส้นใหม่เลียบทะเลสาบเสร็จสมบูรณ์ และมีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ตัวนี้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งรวมถึงการค้นพบสิ่งที่คาดเดากันว่าเป็นรอยเท้าของเนสซี่ แต่หลักฐานดังกล่าวก็ถูกหักล้างอย่างรวดเร็วว่าเป็นเพียงรอยเท้าของฮิปโป โดยอาจจะเป็นการพิมพ์รอยเท้าจากฮิปโปที่สตาฟเอาไว้ หรือจากสิ่งของบางอย่าง เช่น จากขาร่มที่ทำเป็นรูปขาของฮิปโป ต่อมาในปี 1934 สัตว์ประหลาดเนสซี่ก็ถูกถ่ายเอาไว้ได้ และกลายเป็นภาพที่โด่งดังที่สุดของมัน ภาพถ่ายขาวดำใบนั้นแสดงให้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ชวนให้นึกถึงไดโนเสาร์สายพันธุ์พลีสิโอซอรัส ที่ควรจะสูญพันธุ์ไปแล้วประมาณ 65 ล้านปีก่อน แต่ภายหลังภาพถ่ายดังกล่าวก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของปลอม และการสำรวจครั้งต่อๆมา โดยใช้ระบบโซน่าค้นหาวัตถุใต้น้ำด้วยคลื่นเสียงกับเทคโนโลยีใต้น้ำก็ไม่พบหลักฐานใดๆ ที่แสดงว่าเนสซียังมีชีวิตอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ ไม่นานมานี้ในปี 2019 การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจ eDNA ของทะเลสาบล็อกเนส ซึ่งก็เป็นการสำรวจชิ้นส่วน DNA สายสั้นๆ ที่สิ่งมีชีวิตปล่อยออกมาสู่สิ่งแวดล้อมบริเวณทะเลสาบ ทั้งในดิน ในน้ำ และในอากาศ เพื่อตรวจสอบว่ามีสิ่งมีชีวิตใดบ้างอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ผลการสำรวจนั้นออกมาว่าทะเลสาบล็อกเนสไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์หรือไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์ที่พบเป็นเพียงปลาไหลจำนวนมาก ข้อเท็จจริงนี้นำไปสู่การสร้างทฤษฎีใหม่ที่ว่าแท้จริงแล้วสัตว์ประหลาดในอดีตนั้นอาจจะเป็นปลาไหลขนาดใหญ่ก็เป็นได้ แต่หากเนสซีมีตัวตนอยู่จริงก็คงต้องชื่นชมว่านอกจากจะเก่งในการซ่อนตัวแล้ว มันยังมีทักษะในการหลบหนีการตรวจสอบด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างเชี่ยวชาญไม่น้อยเลยทีเดียว 2. Bigfoot หรือ Sasquatch เรื่องราวของสัตว์รูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ มีขนดกปกคลุมทั่วร่างกายและเดินด้วยสองขา เป็นที่รู้จักกันในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Orang Pendek ในอินโดนีเซีย เหย่เหรินของจีน Yowie ในออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Sasquatch ก็เรียกกันในอีกชื่อว่า Bigfoot ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ในป่าแถบทวีปอเมริกาเหนือ เรื่องเล่าของ Sasquatch มีต้นกำเนิดมาจากบทความที่เขียนลงหนังสือพิมพ์ American Humboldt Times ในปี 1950 ที่มีเนื้อหาว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับคนตัดไม้ชาวแคลิฟอร์เนียค้นพบรอยเท้าขนาดใหญ่ ซึ่งกลายเป็นที่มาของชื่อเล่นของ Bigfoot นั่นเอง ต่อมาในปี 1967 Roger Patterson กับ Robert Gimlin ได้บันทึกวิดีโอที่โด่งดังที่สุดของสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ Bluff Creek ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียได้ โดยกล่าวอ้างว่าคลิปวิดีโอความยาว 1 นาทีนี้ สามารถบันทึกภาพของ Sasquatch ที่กำลังเดินอย่างสบายๆ ข้ามลำห้วยในบริเวณที่เป็นป่าได้ แต่หลายปีหลังจากนั้นก็ไม่มีการค้นพบหลักฐานที่สามารถยืนยันการมีอยู่ของ Sasquatch ได้เลย เพราะหลักฐานที่พบส่วนมากถูกหักล้างได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอและคลิปเสียงที่พร่ามัวไม่ชัดเจน หรือตัวอย่างเส้นขนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามาจากสิ่งมีชีวิตอื่น อีกทั้งในปี 2002 ครอบครัวของคนตัดไม้ที่อ้างว่าพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เป็นตัวจุดประกายความคลั่งไคล้บิ๊กฟุตก็ได้ออกมารับสารภาพว่ารอยเท้าในตอนนั้นก็คือรอยเท้าปลอมที่พ่อของพวกเขาทำขึ้นมาเอง ฝ่ายนักวิทยาศาสตร์พยายามพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยการตั้งคำถามถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่าง Sasquatch หรือ Bigfoot ว่าพวกมันสามารถดำรงชีวิตและรักษาจำนวนประชากร รวมถึงตอบสนองความต้องการพื้นฐานในด้านต่างๆ ทั้งการหาอาหาร อาณาเขต และที่พักอาศัยได้อย่างไร ทั้งๆที่ต้องหลบซ่อนตัวจากสายตามนุษย์ทั่วทั้งโลก ส่วนดร.เอริก ริคาร์ด ภัณฑารักษ์ผู้ดูแลสวนสัตว์มีกระดูกสันหลังที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งยูทาห์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจริงอยู่ว่ายังมีสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกมากมายในธรรมชาติ แต่ก็ไม่น่าจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกับลิงยักษ์ที่วิ่งไปวิ่งมาในบริเวณพื้นที่ที่มนุษย์ตั้งถิ่นฐานอยู่ คำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับการพบเห็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่อย่าง Sasquatch จึงน่าจะเป็นการระบุตัวตนผิดพลาดความเป็นไปได้ที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือพวกมันอาจจะเป็นหมีก็เป็นได้ 3. เยติ เยติเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับลิงตัวใหญ่ ขนดก เคลื่อนที่ด้วยสองเท้าเช่นเดียวกับ Sasquatch แต่อาศัยอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บในทวีปเอเชีย สิ่งมีชีวิตลึกลับนี้มีต้นกำเนิดมาจากนิทานพื้นบ้านและเป็นส่วนสำคัญในตำนานเรื่องเล่าของชุมชนชาวเชอร์ปาในประเทศเนปาล ต่อมาเมื่อนักปีนเขาชาวตะวันตกเริ่มสำรวจเทือกเขาหิมาลัยในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ก็เริ่มมีการรายงานการพบเห็นเยติมากมายอย่างรวดเร็วและแต่ละรายงานก็สามารถสร้างความตื่นเต้นได้มากพอควรจนแม้แต่นักสำรวจชื่อดังอย่าง Sir Edmund Hillary ยังอดไม่ไหวต้องออกมาสำรวจเยติในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการค้นพบหลักฐานเล็กๆน้อยๆที่กล่าวอ้างว่าเป็นของเยติไม่ว่าจะเป็นภาพรอยเท้าขนาดใหญ่การบันทึกวิดีโอไปจนถึงปากคำของพยานผู้พบเห็นก็ได้กลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในการพิสูจน์ตัวตนของเยติแต่หลังจากทำการตรวจสอบก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแบบเดียวกับบิ๊กฟุตนั่นคือหลักฐานส่วนใหญ่สามารถโต้แย้งได้เช่นตัวอย่างกระดูกและเส้นขนที่ตรวจสอบแล้วว่าทั้งหมดเป็นของสัตว์ชนิดอื่นอย่างหมีละมั่งและจามรี ฝ่ายนักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสัตว์ตระกูลไพรเมทขนาดใหญ่เช่นนี้หากต้องการหาอาหารให้เพียงพอต่อการประทังชีวิตพวกมันจะต้องออกเดินทางหาอาหารในขอบเขตพื้นที่ที่กว้างมากซึ่งยากต่อการซ่อนตัวเป็นเวลานานดังนั้นคำอธิบายการมีอยู่ของเยติจึงออกมาเหมือนกับแซสควอตที่เป็นการระบุตัวตนผิดพลาดและหมีก็คือสัตว์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเอง 4. ชูปาคาบรัส ชูปาคาบรัสหรือที่อาจจะคุ้นหูกันในชื่อของชูปาคาบราชื่อของมันนั้นมาจากภาษาสเปนที่เกิดจากการผสมกันระหว่างคำว่าชูปาที่แปลว่าดูดกับคำว่าคาบรัสที่แปลว่าแพะดังนั้นความหมายของชูปาคาบรัสจึงแปลว่าตัวดูดแพะนั่นเอง สัตว์ประหลาดลึกลับนี้มีต้นกำเนิดมาจากนิทานพื้นบ้านท้องถิ่นจนกระทั่งปี 1995 ก็มีผู้พบเห็นชูปาคาบรัสครั้งแรกหลังจากแกะหลายตัวนั้นถูกสังหารด้วยการดูดเลือดในเมืองคาโนวานาสประเทศเปอร์โตริโกโดยอธิบายถึงรูปลักษณ์ของมันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดกลางมีหนามพาดผ่านบริเวณหลังจรดหาง นับตั้งแต่การพบเห็นครั้งนั้นก็มีพยานพบเห็นสัตว์ลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นทั่วโลกแต่ก็ไม่มีใครให้หลักฐานที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมันเลยและเนื่องจากหลักฐานส่วนใหญ่เกี่ยวกับการมีอยู่ของชูปาคาบรัสมาจากคำให้การของพยานผู้พบเห็นจึงนำไปสู่คำอธิบายที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ ต่อมาได้มีการค้นพบซากสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่ล้วนอ้างว่าเป็นของชูปาคาราบัสแต่เมื่อพิจารณาโดยละเอียดก็พบว่าเป็นสัตว์สายพันธุ์ต่างๆเช่นสุนัขบ้านหมาป่าไคโยตี้หรือแรคคูนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนโรคผิวหนังที่เกิดจากไรส่งผลให้สัตว์ที่ติดเชื้อเกิดอาการขนร่วงจนเหลือขนเพียงเล็กน้อยผิวหนังหนาขึ้นและมีกลิ่นอับซึ่งนักวิทยาศาสตร์เห็นว่าซากสัตว์ที่พบส่วนใหญ่นั้นน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อโรคเรื้อนเหล่านี้พร้อมกับการอธิบายถึงเหตุผลในการโจมตีบรรดาปศุสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงเอาไว้ว่าสัตว์ที่เลี้ยงเป็นฝูงเป็นเหยื่อที่ง่ายต่อการล่าแม้กระทั่งกับนักล่าที่ป่วยและอ่อนแอก็ยังทำได้โดยง่าย นอกจากนี้นักเขียนและนักสืบชาวอเมริกัน Benjamin Radford ที่ใช้เวลานานถึง 5 ปีในการศึกษาเรื่องนี้ และได้เขียนผลสรุปไว้ในหนังสือ Tracking the Chupacabra ในปี 2011 ว่าเหตุการณ์การพบเห็นชูปาคาบรัสครั้งแรกที่เปอร์โตริโกนั้นที่จริงแล้วน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าชิลที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์แนวสยองขวัญไซไฟเรื่อง Species ที่ออกฉายในปี 1995 โดยพยานผู้พบเห็นน่าจะเคยชมหนังเรื่องนี้มาก่อน แล้วนำสัตว์ในจินตนาการมาผูกโยงกับสัตว์ที่พบเห็นในชีวิตจริง แม้ความจริงเบื้องหลังสัตว์ประหลาดลึกลับบางตัวจะถูกเปิดเผยออกมาว่าเป็นเพียงความเข้าใจผิดหรือสิ่งที่ปลอมแปลงขึ้นมา แต่ก็ใช่ว่าสัตว์ลึกลับเหล่านี้จะไม่มีอยู่จริงไปทั้งหมด ในอนาคตอาจจะมีการค้นพบหลักฐานที่สามารถนำมาหักล้างและพิสูจน์ได้ว่าพวกมันมีตัวตนอยู่จริงๆ ก็เป็นได้